นี่ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Craft Bangkok สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เราเห็นงานหัตถศิลป์เนาะ ที่เนี้ยเราอยู่กันที่ร้านอะไรคะคุณนะ เราอยู่กันที่ร้านเมตตาสารานนท์ค่ะ เป็นครูศิลป์ของแผ่นดิน
ครูเมตตาเสลานนท์
ปี สองห้าห้าสอง นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะเขตบางกอกน้อย
อยู่ที่กรุงเทพ
แต่ แต่ว่าไม่ใช่ครูเมตตานะ ครูเมตตาอีกท่านหนึ่งจ้ะ
อ๋อ แต่ก็วันนี้มา
จ้ะ
มาออกบูธแล้วก็ถ่ายทอดงานหัตถศิลป์หัตถกรรมให้เราได้เห็นเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยู่ตรงหน้าเบียร์นี่คือเป็น เป็นงานที่ทำจากวัสดุอะไรคะ
ดีบุกผสมทองแดงค่ะ อันนี้เรียกว่าขันสำริดขัดเงาหรือขันลงหินค่ะ
จ้ะ อ๋อ
อ่า ทำ เอ่อ ผลิตที่ เอ่อ ชุมชนบ้านบุบางกอกน้อย
บ้านบุ
ชุมชนเนี้ยมีมา สองร้อย กว่าปี คือเป็นคนอยุธยาอพยพมาพร้อมพระเจ้ากรุงธนนะคะ
โอ
ค่ะ แล้วทำสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนค่ะ
้ อันนี้คือใช้
อันนี้เป็นขัน
มือ
ค่ะ ใช้มือค่ะ เจ็ด ขั้นตอนกว่าจะได้งานชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ้
แต่ถ้า ถ้าไม่แกะลายนี่ หก หก ช่าง ถ้าแกะลาย เจ็ด ช่างนะคะ
อ๋อ หมายถึงว่าช่างที่เฉพาะหน้าที่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
คือเริ่มต้นจากการขึ้นรูปก่อนค่ะ
โอ้สวยมาก
แล้วก็
ค่ะ
กลึงกอขัดค่ะ
ด้วยมือ
ด้วยมือค่ะ แล้วก็ส่งขั้นสุดท้ายก็คือแกะลาย
โอ้ ค่ะ
ช่างแกะลายนี่เราส่งไปที่แปดริ้วนะคะ ท่านก็อายุ เจ็ดสิบ แล้ว เป็นผู้หญิงค่ะ
โอ้โฮ
ช่างแกะลายเป็นผู้หญิง
โอ
ค่ะ
้
ส่วนช่างขึ้นรูปต้องเป็นผู้ชาย ช่างขึ้นรูปก็คือช่างตีค่ะ ช่าง ช่างที่หนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ขึ้นทรงกลมทรงภาชนะมาก่อน
ใช่ๆ เอ่อ เป็นนะเอ่อ
อย่างเงี้ยคะ
ดีบุกกับทองแดง ใช่ไหม ตามส่วนผสมของเราค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาหลอมรวมกันก่อน แล้วเทใส่ดินงัน ดินงันก็คือแบบอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ
จะแข็งตัวเป็นแผ่นกลม ๆ ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะ
อ้อ
ช่างอะค่ะ เขาก็จะ เอ่อ ครีบขึ้นมาครั้งละ สี่ แผ่นหรือ หก แผ่น ถ้าไซซ์เล็กนะคะ อีกมือหนึ่งก็จะเป็น ช ค้อนปอนด์ค้อนปอนด์นะคะ
อืม
แล้วก็จะ เอาไปเผา แล้วก็ออกมาทุบ เผา ทุบ เผา ทุบ จนขึ้นทรงค่ะ
โอ
พอขึ้นทรงเสร็จเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเรื่อย
้
ๆ จนกระทั่งครบ เจ็ด เจ็ด ช่าง แต่ไม่ใช่ภายในวันเดียวนะคะ
อืม
ก็คือจากวันแรก แล้วก็ขึ้นอีกวันหนึ่งก็ช่างคนที่ สอง เอาไปทำ คนที่ สาม คนที่ สี่ ไปเรื่อย ๆค่ะ
โอ้โฮ แปลว่างานชิ้นหนึ่งกว่าจะได้ออกมา
มันมันใช่ อา ใช่แต่ว่าเราตีเนี่ยไม่ได้ได้วันละชิ้น
อืม
เราจะตีได้ สี่ ชิ้น หก ชิ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ไซซ์
ค่ะ
ถ้าไซซ์ใหญ่ ๆ เนี่ยช่างก็จะทำได้แค่ สี่ ชิ้นต่อวันนะคะ
โอ
แต่ถ้าไซซ์เล็กอาจจะได้มากกว่านั้นค่ะ
้ อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ช่างก็เหลือเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วค่ะ อายุช่างก็เฉลี่ยนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ หลัก ห้า ไม่แน่ใจว่าอยู่ เปล่า
หลักห้า
น่า น่าจะหลัก หก หลัก เจ็ด อ่า หลักห้า
โอ้โฮ
ไม่รู้มี มีกี่คนไม่แน่ใจนะคะ
อืมแล้ว
น่าจะเป็นหลัก หก กับหลัก เจ็ด มากกว่าค่ะ
แล้วจริง ๆ ครูเมตตาเขามีเปิดสอนไหมคะ
ครูเมตตา
คนที่คนนั้นค่ะ
สมัยก่อนคือ คือมีหน่วยงานหลายกระทรวงนะคะ เขาพยายามที่จะ เอ่อ
อนุรักษ์เหรอคะ?
ช่ว ช่วยอะค่ะก็คือแบบว่าสนับสนุนว่าให้ไปติดป้ายว่า
เออ
เอ่อ หน่วยงานเป็นคนจ้างนะคะ จ้างให้รับเด็กวัยรุ่นน่ะ อายุ สิบแปด ขึ้นไปอะ ให้ค่าแรงวันละ สองร้อย อันนี้คือพูดนี่ประมาณสักเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
อ่า แต่ก็ไม่มีใครไปเรียนค่ะ แต่ก่อนรู้สึกจะเป็น ไม่แน่ใจว่ามหาดไทยหรือเปล่า นึกไม่ออก อ่า มันนานแล้วค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีคนไปเรียน หรือถ้าคนละแวกนั้นมาเรียน
อืม
ลูกหลานเขาก็มาฝึกได้ไม่นานเขาก็ไม่ไหว มันต้องใช้ความอดทนพรสวรรค์
อ๋อ อืม ค่ะ
บวกพรแสวง <chuckles> นี้เด็กรุ่นใหม่ส่วนมากก็ไปเลือกอาชีพที่เกิดใหม่เยอะ ๆ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะต่อยอดตรงนี้
อ๋อ
ค่ะ เด็กรุ่นใหม่นี่หมายความว่า เป็นลูกหลานช่างโดยตรงนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ลูกหลานช่างโดยตรงกับเด็กที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ แต่ถ้ามัน เขาเรียกอะไรนะคะ เวลาการตีขึ้นรูปอะค่ะ
ค่ะ
มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวมันจะขึ้นรูปได้
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ สวยมากเลยค่ะ เอ๊ะ เบียร์ถามนิดหนึ่งค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <clears throat>
เอ่อ ภาชนะที่ทำส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ ด้วย ด้วยการที่เราทำมา ส่วนผสมเป็นวัตถุดิบเนาะ เป็นดีบุกใช่ไหมคะ?
ใช่ดีบุกทองแดงค่ะ
แล้ว เอ่อ คุณสมบัติของเขาที่ดีของดีบุกคืออะไรอะคะ?
เอ่อ อันนี้เนื้อมันจะแก่งนะคะ เนื้อจะแก่งกว่าพวกงานทองเหลืองทั่วไป
อ๋อ
ถ้างานทองเหลืองมันเป็นงานหล่อทำจากทองแดงสังกะสี แต่ของเราเป็นดีบุกกับทองแดง
ค่ะ
แล้วก็ตีจากเนื้อชิ้นเดียวขึ้นมาน่ะค่ะ
อ๋อ
มันจะมีความแก่ง แล้วก็ความแข็งแรงแข็งแรงมากกืว่าค่ะ
อ ม
แล้วก็สวยงาม
เรา
เพราะมีรอยตี
รู้
หนูจะสังเกตเห็นไหมคะ
ค่ะ
อ่า ขอประทานโทษ คุณ คุณจะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
อ่า มีรอยค้อน รอยค้อนทุบเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างไซซ์ใหญ่ ๆ นี่จะเห็นง่ายค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วเจ้าตัววัสดุที่มาจากดีบุกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ม เอ่อ มันต่างกับโลหะประเภทอื่นยังไง เช่น เครื่องเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า
อ๋อถ้า ถ้าเครื่องเงินนี่
ทองแดง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องเงินนี่
อยากรู้ว่า
ป้าก็ไม่ได้มีความรู้มากว่า ว่าเขายังไงนะคะ
อ๋อ
แต่ว่ารู้แต่เพียงว่า ทองเหลืองกับลงหิน
จุดเริ่ม
คือในลงหิน ก็คือทองแดงดีบุก แต่ถ้าเป็นทองเหลือง ก็คือทองแดงสังกะสี เราจะทราบแค่นี้ ส่วนเครื่องเงินกับเครื่องอื่นเราจะไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้ ก็จะไม่กล้าอธิบาย <chuckles>
อ๋อ แล้วดูแล้วมัน อ มันคือแบบว่าสวยแบบ เอ่อ ไปตกแต่งบ้านก็ได้ แต่ถ้าสมมุติคนที่ใช้ชีวิตจริงในส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทุกตัว ณ ตอนเนี้ยค่ะ คือส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในงานอะไรได้บ้างคะเนี่ย?
เอ่ อ เท่าที่อุดหนุนไปนะคะ ก็มีงานแต่งค่ะ
อ๋องานแต่ง
งานบวช แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่
อ
เป็นขันน้ำมืนต์ถวายให้กับพระสงฆ์ที่
ม
ที่ลูกค้าเคารพนับถือ
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เป็นขันตักบาตรที่ใช้ส่วนตัว แต่ ณ ปัจจุบันเนี้ยการตักบาตรที่จะใช้อย่างเงี้ย ก็จะต้องเป็นวันสำคัญ มาฆะ อาสาหะ อะไร ย ประมาณนี้ ถึงจะถือไปที่วัด แต่ถ้าส่วน ส่วนมากคน ณ ปัจจุบันด้วยเร่งรีบอะเนาะ ก็จะไม่ได้ใช้ตรงนี้
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มบางท่านที่เขายังใช้อยู่ก็มี บางท่านก็ซื้อเก็บอนุรักษ์
อ๋อ
ซื้อซื้อเก็บไว้ให้
อ๋อ ค่ะ
ให้ลูกหลาน ให้เป็นมรดกลูกหลานโดยที่แบบว่า
อื ม
ไม่ได้เจาะจงว่าต้องใช้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อ เก็บไว้สะสมหรือนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้แต่ว่า
ค่ะสะสม ค่ะ ได้ได้หมดค่ะ
ประจำวันเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยเนาะเพราะ
น้อยหน่อยใช่ๆ
อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ เมื่อถอยหลังไปเมื่อหลายสิบปีก่อนก็ส่งออกนะคะ
อุณ
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ชุด
อ๋อ
เอ่อ เขาเรียก Coffee Set ก็คือชุด เอ่อ นมน้ำตาล
อ๋อ
อา ใส่ครีม ใส่นม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
Cream Cream and Sugar
อ๋อ
ป้าก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ <chuckles> ช่วยช่วยกัน <chuckles>
ค่ะ ได้ค่ะ ก็เหมือนแบบใช้เป็น
แล้วก็ สใส่อ่าใส่ซุปใส่พันช์
เป็นอยู่ในเครื่องปรุง อ๋อ
Salad Bowl ลูก อันนั้นเขาเรียก Salad Bowl ค่ะ
อัน นี้สลัดโบว์ อ๋อ คือได้ทั้งแบบรสชาติหลากหลายของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกรดด่างอะไร ก็คือแบบดีบุกเขามี
เอ่อ Salad Bowl ป้าไม่แน่ใจนะว่า
อืม
Salad Bowl นี่ เขา บางทีเขาก็อาจจะใส่ ถ้า ถ้าเน้นมะนาวเยอะก็ ก็คงไม่ดี แต่ว่ามันเป็นชื่อเฉพาะ
สำหรับ
แต่ส่วนมากว่าจะเอาไปใส่อาหารหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ
อ๋อ
นะคะ
งั้นแปลว่าภาชนะที่ทำจากดีบุกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราไปใส่อาหารเนี่ย สำหรับภาวะ
ของเปรี้ยวไม่ไม่โอ
ลด ไม่โออ๋อ
อา เฉพาะของเปรี้ยว อาเฉพาะรสชาติเปรี้ยว
อ๋อ
นอกนั้นก็จะใส่ได้ค่ะ
แล้วมันมีผลยังไงคะคุณน้า
มันก็อาจจะเป็นมี
ว่าแบบ
มี เขาเรียกอะไรนะ เอฟเฟกต์นิดหน่อยค่ะลูกอา
คือให้มันให้ดำเหรอคะ?
ส่วนมากเราเราจะไม่ได้บอกให้ให้ไปใส่ประมาณนั้น
อ๋อ
ก็คือใส่เป็นน้ำเย็นอ่า
ค่ะ
น้ำเย็นแล้วก็ ใส่ดอกไม้ลอยน้ำ
อ
อะไรประมาณนี้มากกว่า
ืม เหมือนแบบเป็นเซตข้าวแช่ก็จะเก๋กว่า
อาประมาณอย่างงั้นใช่ลูก
อ๋อ แปลว่าของร้อนของเปรี้ยวมีผลต่อผิวของ
เอ
วัส่ดุภาชนะนี้ไหมคะ?
อของร้อน ของร้อนไม่มีผลต่อวัสดุ แต่มีผลกับมือคนจับ <laughs> ร้อนเร็ว
เพราะร้อนเร็ว <laughs>
เย็นเร็ว <laughs> เน้นเป็นของเย็นมากกว่า
อ๋อเขาจะ อา
เย็นกับอุ่น
อา
น้ำชาอุ่น ๆ อย่างเงี้ย ถ้วยเล็ก ๆ เงี้ย ถามว่าส
ค่ะ
แทนแก้วน้ำก็ใส่น้ำชาอุ่น ๆ แล้วก็ดื่มได้
อา
ค่ะ อาอา
เค
พวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าพอของร้อนปุ๊บ
โอ้โฮ
อุ๊ย มือเราจับเราก็จะร้อนแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเนี้ยไม่เสีย
คือ อ๋อเขาจะไวต่ออุณหภูมิถูกไหมคะ?
ยกเว้นเปรี้ยวอย่างเดียวลูกเปรี้ยวอย่าง ใช่ใช่ค่ะอุณหภูมิที่
อา
ที่เขาอยู่เนี่ย อย่างอยู่ในแอร์เนี่ย หนูจับมันจะเย็นใช่ลูก
ค่ะ มันก็จะเย็น ค่ะ อา อาได้ความรู้ด้วย
<chuckles>
มาเดินงานคราฟต์นี้มีแต่
ค่ะ อา
ร้านน่ารัก ๆ ที่แบบพยายามถ่ายทอด
แล้ว แล้วแล้วแกะ แกะลาย นะคะลูกขา ใช้ใช้เหล็กแหลม
ค่ะ
ๆ ดุนโลหะนะลูก ไม่ ไม่ต้องวาดลายก่อน คือเขาก็จะกะ แกะด้วยความชำนาญ กะระยะ
โอ
มีจุดจุดไว้นิดหนึ่ง
้
จุด
ค่ะ
ให้สาระเนี่ยแหละค่ะลูก แล้วก็ ก็ขึ้น ขึ้นแล้วก็จบ
อ๋อ ค่ะ
พอดีค่ะ
มาร์กไว้
อา เจ็ดเจ็ดสิบกว่านะลูก <chuckles>
แล้วที่เหลือก็ ปล่อย ฟรีเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
โอ้อายุ เจ็ดสิบ
ๆ คนแก่ เจ็ดสิบ กว่า แล้วก็เอ่อ
โอ้
เป็นผู้หญิงค่ะ ท่านเป็นผู้หญิง
ไอ้หยา
ค่ะ
แปลว่า หนึ่ง สายตาต้องดีมากนะคะ เพราะงานละเอียดมากนะคะคุณน้า
ใช่ๆ ๆงานละเอียดค่ะ ค่ะ
โอ
ตอน ต้อนนี้ที่ มา อ่า ท่านที่มาดูแลแทนชื่อคุณหมอจริยา
ค่ะ
แสงสัจจา เป็นน้องสาวของครูเมตตา เสลานนท์ลูก
อ๋อ
ค่ะ ไม่ ไม่ใช่ป้านะ นี่ป้ากำลังเล่า เล่าถึงประวัติของเจ้าของค่ะ
ดีค่ะ อ๋อ
คุณหมอจริยา ส่วนป้ามีหน้าที่จำหน่ายค่ะค่ะ
อ๋อแล้วที่บ้านบุนี่เขามีเปิดให้ชมไหมคะคุณป้าคุณน้า
มีค่ะลูกขา
อ๋อ
ป้าให้เป็นถ่ายนามบัตรดีไหมลูก
ได้ค่ะ
ให้นามบัตรหรือโบรชัวร์ดีลูก
ใคร สะดวก อ คุณน้าอันไหนก็ได้เลยค่ะ
ได้เลยลูก อันนี้จะเป็นโบรชัวร์ ลูกเอาไปได้เลยนะคะ มันมันมีรายละเอียดลูกเอาไปได้
ได้ค่ะ
แล้วลูกก็ถ่าย ถ่ายลงนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
มีชื่ออยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ
อุ๊ย ชื่อของ
คุณ คุณหมอจริยาเป็นน้องของครูเมตตา
ค่ะ ค่ะ
คุณคนนี้ คุณกุลทีก็เป็นน้อง แต่ว่าดูแลที่ ที่เฉพาะที่นี่
อ๋อ
อ่า ส่วนคุณหมออาจจะรับโทรศัพท์ยากนิดหนึ่ง เพราะท่านมี มี
อ๋อมีกิจ
ธุระอา มีกิจ
ค่ะ อ๋อ
ประชุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าไปเยี่ยมชมที่บ้านบุเนาะ ดูว่าแบบ เอ่อ รากของความเป็นไทยในมุมของงานหัตถศิลป์ หัตถกรรมเนี่ย มีอยู่ใกล้ แล้วก็ใกล้ตัวเรา คือสำหรับคนที่อยู่ในเมืองกรุงเทพเนี่ย ที่เนี่ยก็อยู่แถว เอ่อ จรัญน่ะค่ะถูกไหมคะ
จรัญสามสองค่ะ
จรัญสามสอง
ค่ะ
เนี่ย
สืบทอดกันมาสองร้อย
บางกอกน้อย
กว่าปีนะลูก เน้นตรงนี้อะค่ะ
โอ้โฮ
สองร้อย กว่าปีชุมชนนี้ แล้วก็เป็นช่างรุ่นสุดท้ายค่ะ
โอ้โฮ เน้นเลยนะคะ
ค่ะเน้นค่ะ <chuckles>
ช่างรุ่นสุดท้ายแล้วก็อายุงาน
ช่างรุ่นสุดท้าย
แล้วก็ผลงานทุกชิ้นที่ทำมาจาก
อา
ขึ้นแบบดีบุกเนี่ย เป็นขันลงหินจากบ้านบุ
ดีดีบุกปนทองแดงลูก
อา
ดีบุก ผสมทองแดง
อืม ก็คือมีอายุมากว่า สองร้อยป
สองร้อยกว่าปี <chuckles>
ี สองร้อย กว่าด้วยนะซึ่งเรามีความรู้สึกว่า
สองร้อย กว่า
เราดูแล้วแบบทั้งงาน ได้ความร่วมสมัย แล้วก็ยังมีความเป็นไทย แล้วก็ยังมีความที่เชื่อมโยงกับชุมชน หรือวัฒนธรรมศิลปะของไทยอีกด้วยนะ พร้อมกับฟังก์ชันเนาะที่เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของงานมงคล หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวัน รวมกระทั่งเก็บสะสมเนาะ เออ คุณน้าคะ อย่างเงี้ยค่ะคือระยะเวลาถ้าเราเก็บไว้นานเนี่ย
ขา
ตัวที่เป็นสีทองเนี่ยค่ะ จะมีผลว่าแบบสีมันเปลี่ยนไหมคะ?
มีมีเงาน้อยลงเงาน้อยลงลูกจ๋า เนี่ยอย่างเงี้ยจะเงาน้อยลง
อ๋อเงาน้อย
เราก็ต้องดูแลบ้าง
อา
ใช้ฟีนอลขัดก็เงาเหมือนเดิมค่ะน้ำยาขัดโลหะนะคะ
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเราเอาไปใช้งาน ใช่ไหมคะ ปกติอะ
ค่ะ
ล้างน้ำยาล้างจานใช้ฟองน้ำ ห้ามใช้พวกสก๊อตไบรท์หรือฟอยล์ขัดหม้อนะคะ
อา
อ่า เพราะว่าจะทำให้เป็นขนแมวอะค่ะ
วิธี
เป็นรอยค่ะ
อ๋อ
อา พอพอล้างด้วยฟองน้ำ เราก็เอาผ้าซับ ซับให้แห้ง ล้างน้ำสะอาดแล้ว ซ ซับให้แห้งก็จะอยู่อย่างงี้
อืมอืม
แต่ถ้านานไปหมองก็ซื้อวีนอนมาขัด แป๊บเดียวก็เงาเหมือน
อ๋อขึ้นเงา
เหมือนวันแรกที่ซื้ออะค่ะ
ไอ้หยาอา
อา ก กรณีนี้ยกเว้นนิดหนึ่งว่า ถ้าเป็นสีทองขัดด้วยวีนอน สอง สอง ด้านได้
ค่ะ
อา แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ให้ขัดเฉพาะสีทองด้านใน
ค่ะ
ด้านนอกห้ามขัด
อ๋อ
อา เพราะไม่นั้นจะทำให้ความสวยหาย ไป <chuckles>
ด้านนอกเบียร์ถามนิดหนึ่งค่ะว่า สีดำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือมีการรมยาหรือมันยังไงคะ?
คือ ดินดินหม้อลูก เขาเรียกว่าดินหม้อไม่รู้หนูจะรู้จักเปล่า
ดินหม้อ
มันจะอยู่ก้นหม้อ
หนู
ก้นกระทะ
อา
สมัยโบราณคนเราจะใช้เตาถ่าน นึกออกไหมลูก
ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นแก๊สจะเป็นเตาถ่าน
อ๋อคือดำก้นติดหม้อ
อา ไอ้พวกเขาเรียกดินหม้อที่ขูดจากไอ้ใต้หม้อใต้กระทะน่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน
อ๋อ
ก็คือ เอ่อ ช่างคนที่ หนึ่ง ตี ตีขึ้นรูป ผิวมันจะขรุขระ มันจะไม่เรียน ไม่ ไม่เรียบ
ไม่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่างคนที่ สอง เขาเรียกช่างลาย เขาก็จะมีเครื่องมือเป็น เป็นคล้าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นเหล็กนะคะ แล้วเขาก็
อ๋อ
ตั้งตรงนี้ แล้วช่างลายก็มีหน้าที่ใช้ค้อนลายเก็บเนื้องาน คำว่าเก็บเนื้องาน ก็คือทำให้มันเรียบขึ้นน่ะลูกจากที่เป็นขรุขระ
อ๋อ
ๆ อย่างเงี้ย ก็
ค่ะ
ตี ๆ ๆแล้วช่างคนเนี้ยเรียกช่างลาย
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ป้าบอกว่าเสียชีวิตไป หนึ่ง ท่านแล้วอะนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีคนอื่นขึ้นมาแทนอยู่แหละ
น่าเสียดาย
เขาก็จะทำแทนได้อยู่แต่ว่า
อืม
คนที่ขึ้นมาแทนก็หลัก หก เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ
อา ก็อายุมาก ๆ ทั้งนั้น <chuckles>
โอ้โฮ
อา พอช่างลายคนที่ สอง ใช่ไหมลูก ก็จะส่งต่อไป ไปกลึง ไปกอ ไปขัด ไอ้คำว่ากอ หมายถึงว่า ปากมันจะคมมากลูกต้องกอให้มันหายคมนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ขัดให้มันเงาลูก
อืม
สมัยโบราณคำ ที่เขาเรียกคำว่าลงหิน ก็คือใช้ผงหินห่อผ้าแล้วหมุนมือ ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันน่ะเราต้องทำให้มันเร็วขึ้น ก็จะเป็นลูกทรายติดมอเตอร์ แล้วช่างเขาจะถือขันแบบเนี้ยลูก ปื๊ดๆ
กลึงไปใช่ไหมคะ?
ๆ มันก็จะ อา ปัด เขาเรียกปัดเงา
อ๋อ
ก็จะไวขึ้นค่ะ ส่วนถ้าสมมุติไปที่บ้านบุ ใช่ไหมคะ ถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นสีนี้กับสีดำล้วน
อืม
ใช่ไหมลูก แล้วพอ
ค่ะ
เราก็จะส่งไปที่แปดริ้วเพื่อจะแกะลายค่ะ
แกะลาย
พอดีสีดำล้วนขายหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว <chuckles>
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
นึกนึกออกไหมคะสีดำล้วน
อ๋อก็จะ ก็จะสีดำ
ที่ ที่ยังไม่แกะอะ อา
ที่ ที่เคลือบอยู่กับเนื้อสีทอง
อาใช
ๆเนี้ยแหละแต่พอแกะลายปั๊บ
่ จะเป็นสีนี้
ก็จะ สีดำจะหลุดไปแล้วก็แทนเป็นสีทองที่เด่นขึ้นมา
อาใช่ ใช่ค่ะลูก
อ๋อ
แต่ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย ส่วนมากเราจะไม่ค่อยทำ
โอ้โฮ อันนี้สวยจัง
อันนี้ลูกค้าเขาสั่งก็เลยทำ อ่า อันนี้เกินออร์เดอร์มาก็เลยเอามาขาย
อ๋อ
แต่ลูกสังเกตไหมว่ามัน มันไม่เด่น
ค่ะ
อา
อา แต่เขาจะแอบสวยของเขาอยู่ในที่ของเขานะคะ
<chuckles> ใช่
คุณนะ อ๋อ
อา อันนี้แบบเป็นเกินออร์เดอร์ก็เอามาขาย แต่ว่ามันจะไม่เด่นเหมือนอันเนี้ยลูกใช่
ลายล้วน
ช
อาโอ้
ค่ะ
ก็สวยเนาะ ใครมีโอกาสได้ไปแถวย่านบางกอกน้อยนะ จรัญ
สามสิบสอง
สาม สิบสองนะคะ
อืม
อายุกว่า สองร้อย ปีสำหรับหมู่บ้านที่ทำ
อาชุมชนบ้านบุลูก
เครื่อง บ้านบุ อืมอันนี้นะคะ
ชุมชนบ้านบุ
นี่ ขอบคุณคุณน้ามาก
อา
ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณหนูด้วยที่มาช่วย <chuckles>
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีมากลูก
โอ้ นอกจากเรามาดูแล้ว เราก็มาศึกษาแล้ว ใครสนใจก็ยังมี จริง ๆ แล้วก็มีคน ยังมีคนสอนอยู่ไหมคะ ถ้ามีคนสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามีคนเรียนน่ะ ก็ต้องเข้าไปคุยค่ะว่า ช่างเขาจะ เขาจะไอ้นั่นประมาณไหนอะ คือตอนนี้ก็ไม่กล้ารับปาก เพราะว่าป้าก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงป้าจะมีหน้าที่จำหน่ายเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ โอเค
ถ้าตรงนั้นต้องไปคุยนะลูกนะ
ได้ค่ะ
ไปคุยหรือจะพา
ได้ค่ะ
เอ่อ <clears throat> เด็กนักเรียนไปศึกษา ไปดูงาน หรือว่าตัวลูกเองจะไปขอถ่ายในนั้น
ค่ะ
ก็โทรติดต่อตามที่ป้าบอกจ้ะ
ได้ ได้ค่ะ
ได้จ้ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไว้มีโอกาสเผื่อได้ไป
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ